สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนบัวหิมะ ฝางดอยอ่างขางนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดให้ดูนะครับ ต้นบัวหิมะ แก่จัดพร้อมทานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาขุดกันให้ดูเลยนะครับ โอ้ย นี่ครับลูกบัวหิมะ ส่วนมากจะฝังอยู่ข้างในดินนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะปอกและชิมให้ดูครับ โอ้ย คนติดเต็มเลย ดูครับ ฉ่ำๆ เลย รสชาติหวานใช้ได้ครับ <coughs> ดูขนาดหัว ต้นนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ที่จริงในสวนมีลูกพื้นใหญ่ๆ เยอะนะครับ น้ำฉ่ำๆ เลยครับ หวาน โอเคครับ สนใจสั่งซื้อมาได้นะครับ ทางเรา ขุดพร้อมส่งทุกวันนะครับ ขุดใหม่ สดใหม่ ส่งสดๆ กันไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ